เก็บเลยค่ะ เก็บเห็ดสวยๆอันนั้นสงสัยจะเน่าค่ะ
อืมไหนลองดูสิ
เอาเก็บดูสิ
โอ้ยเน่า
โอ้ยเน่า เน่าจ้อย แสดงว่านางไม่มา
อืม
นางนางมาไม่ชัวร์
อืม
นางไม่รู้ต้องรีบเก็บนางไปไปลุยข้างในนางจะได้เยอะอยู่หรอข้างในก็เยอะอยู่ ค่ะ เห็ดขยุวันค่ะพี่น้อง เห็ดขยุวันค่ะ สวยๆโอ้ยสีไหม โอ้ยสวยงามมากปัดให้น้อยหนึ่ง ปัดให้น้อย คนสวยๆ เก็บเห็ดค่ะปาดเห็ด
อืมเน่า
เน่าก็ช่างมันปาดลงไปจนมันไม่ได้นั่นแหละ จานนั้นนะมันได้อยู่หรอก ได้คำหนึ่งก็เอา
อืม กินดอกมัน
เออ อืมเสียดายอันนี้ค่ะหัวดอเห็ดหัวส้มบ้านเราขาลายอะค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเห็ดหัวส้มหัวดอค่ะเห็ดเก็บเห็ดที่สวีเดนค่ะพี่น้องหาอยู่หากินค่ะ บ้านเฮามาอยู่ใส่ก็หากินเบิดล่ะค่ะพี่น้องดอกนี้มุข่อยบ่เอาเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ๆนี่บ่เอาจ้อยสวยๆเนี่ยค่ะ เอ้ยดิต้องละ
อืม
โทษเด้อเอาตีนสิ โอ้ยนี่เห็นบ่มันหัวก็ออกนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่ดอกหนึ่ง เออ
ยุงก็เยอะ
โอ้ย ข่อยบ่เอาข่อยก็สิบ่ได้มาเบิ่งอีกเนาะมื้ออื่นก็ได้ก็เลยสิเอาค่ะ อืม โอ้ยนี่ พี่น้องนี่เพิ่นกำลังออกเบิ่งดีๆเด้อกีบเอ้ยเห็ดกำลังออกเห็ดยังออกอยู่ดินี่
อืมอืม
อืม เก็บเห็ดเก็บ